ครับสวัสดีนะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะก็รับกิจนิมนต์อยู่ที่ ตำบลวังยางอะตำบลวังยางอำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมนะครับเนาะ
อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะครับเนาะ
บ่ให้เอาปัจจัยใส่บาตรหลวงตาเด้อ
เดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
ครับ ไม่ให้นำปัจจัยใส่บาตรหลวงตา
ครับครับขอบคุณครับ
นะครับปัจจัยเข้ามาที่บริจาคที่องค์การบริหารส่วนตำบล
อ้าวฝากติดตามช่อง
บ่แม่นว่าค่อยละอายเพิ่นค่อยมีเงินอยู่ห้าบาท
นนสังลงกรุงในเด้อครับเด้อนนสังลงกรุงนะครับเนาะ พี่น้องอนุโมทนาสาธุ
ค่อยบ่ไปบริจาคบ่ละอายเพิ่นค่อยใส่บาตรหลวงตา หลวงตานั้นได้รับปัจจัยในบาตร นะครับฉะนั้นกับพี่น้องเรานะครับ
ครับ ญาติธรรมก็เริ่มทยอยมาเยอะครับเนาะ
บอกกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ครับเห็นพี่
วันนี้ก็มี
ฉะนั้นวันนี้หลายคนเพิ่นว่าบ่เคยมาใส่บาตรหลวงตาจ้าเพื่อ
เริ่มมาใส่บาตรกันครับมาเตรียมพร้อมใส่บาตรกันนะครับเด้อ
มื้อนี้เป็นบุญเป็นบุญนะครับเป็นบุญใหญ่ ฉะนั้นที่เฮามาแล้วก็มาเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมเพียง การใส่บาตร เฮาก็แตะข้างบาตร ฉะนั้นก็ เห็นพี่เห็นน้องมาคำนมวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสครับโอ้นะครับ ครับที่ท่านที่เดินทางมาถึงตอนนี้นะครับท่านยังไม่ไปบริจาคนะครับเชิญที่แพทย์ นะครับให้ทางจังหวัดสกลนครให้ทางจังหวัด ครับนครพนม นะครับแล้วก็สร้าง โดมอาคารโรงเรียน
บ่ได้นั่งเจนเตอร์อยู่ในห้องแอร์บ่ได้นั่งดูสถานรับของดีของทานอย่างเดียวเพิ่นออกมารับของทานเอง แล้วเอาไปไหน สร้างโรงพยาบาล ซื้อเครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาลสกล เป็นร้อยกว่าล้านสองร้อยล้านแล้ว โรงพยาบาลวังยางนี่ท่านหลวงตาบุญชื่นให้มาก่อนแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนบาท อาจารย์รอบคือหูจัก กับหูจักแล้วผมเป็นกรรมการโรงพยาบาลกรรมการเกี่ยวกับเงินบริจาค โรงพยาบาลก็เอื้อนไปประชุม และก็ขออีกขอไปอีกประมาณสิบล้านหมดละมานำหลวงตาสิบสองล้านประมาณนี้แหละสร้างตึกอื่นอีกเพื่อการรับปากแล้วหลวงตาเนี่ย ฉะนั้นแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เฮาให้ไปนี่ที่เฮาใส่ หยอดใส่กล่องนี่ หมุนเวียนอยู่ในบ้านเฮาเนี่ยพัฒนาบ้านเฮาเนี่ยแหละ บ่ได้ไปใส่หลวงตาก็บอกเอาจักบาท อาหารการฉันที่เพิ่นเฮาใส่บาตรเพิ่นก็ไม่ได้เอากันเอาไปแจกไปมอบให้ศูนย์เด็กให้คนชราคนยากไร้คนไข้ติดเตียง เป็นบุญแต่เฮาได้ ผมก็เกิดมาผมก็คิดว่าสิมีพระนักบุญขนาดนี้มาออกมาหลับบิณฑบาตมาโปรดสัตว์โปรดเวไนยสัตว์ถ้าเฮาทำบุญนี่เหมือนกับเราเราหว่านหว่านปุ๋ยนะ อ่าพระเนี่ยคือนาเด้ ถ้าเฮาคือเข่าเด้ ถ้าเฮาทำบุญคือเข่าพระหลวงตานี่เป็นเป็นนาเป็นนาบุญของโลก อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเห็นไหม เราสวดมนต์นะอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นเนื้อเป็นหน้าบุญหลวงตาเป็นหน้าบุญหน้าที่บ่แรงบ่ท่วม เฮ็ดบุญยามใดก็ได้บุญยามนั้นบ่แรงบ่ท่วมหน้าที่เฮาบางปีก็แรงบางปีก็ท่วมหน้าเฮาฮะ แต่นาบุญหลวงตาบ่มีท่วมบ่มีแรงได้บุญทุกยามทำตอนใดก็ได้บุญตอนนั้น ผมก็ได้บุญน้ำพี่น้องพี่น้องก็ได้บุญน้ำกัน แค่บาทหนึ่งสองบาทห้าบาทเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเลยเป็นเจ้าของตึกเลย ได้ไปปฏิบัติแค่สิบบาทยี่สิบบาทเราเป็นเจ้าของตึก ตึกอย่างตึก ตึกอย่างนี้ ตึกตรวจโรคผู้ป่วยทางเดินหายใจ ตึกผู้ป่วยทางเดินหายใจ แล้วแค่บาทเดียวสองบาทนะ เป็นเจ้าภาพได้ เอาใบอันนี้แหละแทนเงินเงินลงกล่องแล้ว เธอบ่ได้จับเงิน นะ เธอบ่เอาอีกรับรับไปปรณบัตรเฮากับรับรู้รับทราบรับทราบแล้วว่าเฮาทำบุญเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆรับรู้รับทราบเพิ่นเบิ่งใบปรณบัตรเพิ่นตาทิพย์ อ่าเพิ่นตาทิพย์ได้ เออผมว่าทานลูกตามานี่ อาจจะรบกวนเวลาพี่น้องเฮา เพื่อจะได้เห็นว่าอำเภอบางยางเฮาเนี่ยว่าจะบอกกันไป พากันหลั่งไหลมา ออกบิณฑบาตก็จะออกทางนี้เด้อ ออกออกทางขวานี่เด้อ ยืน ต่อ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 กันไปเป็นตัวยูหรือวงกลมก็แล้วแต่ คำมันหลายก็วงกลมคันโบราณกับตัวยูก็พอตัวยูภาษาอังกฤษนะ อ่าคันโบราณกับวงกลมตัวโอเลย คำมันหลายก็ดีภาษาอังกฤษ ได้ได้สองตัวด้วยภาษาอังกฤษคือบ่ได้หลายตัวแต่ตัวยูตัวโอนี่แหละโอเค thank you ตัวนั้น อ่า สังดอยพุทธมาเนี่ยว่าก็ได้เพื่อว่าสบายใจผมเห็นหน้าพี่น้องแล้วสดชื่นแจ่มใส เบิกบานใจ มันมันบุญอยู่ในใจแหละ ขอบคุณคุณยายจ่อยเด้อที่เอาขนมมาเผื่อเพราะที่จริงผู้ข่าพอจะเตรียมมาบ่เตรียมมาอยู่เราเห็นขนมผู้ข่ามันหน่อยไปไปแล้ววะมันคือผู้เตรียมขันขนมขึ้นหน่อยแท้เอาพระพญาองค์สององค์นึงว่ะ ก็เลยเอามาหน่อยเอาใส่ยายจ่อยยายจ่อยนี่นะเจ๊จ่อยใส่ให้เต็มขันเลยโอ้ได้บุญน้ำกันสายบุญน้ำผมนี่ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านครับ เรา ทำบุญ ได้บุญเพราะนาบุญเป็นนาที่ดีคือหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธปัญญาแปลว่าความฉลาดวุฒิความเจริญปัญญาวุฒเทวุฒโธผู้เจริญด้วยปัญญา เด้อแปลภาษาบาลีก็ได้ผมมา เออพอพอได้งูป่าป่าอยู่ปัญญาวุฒโธผู้เจริญด้วยปัญญา อ่ะช่วงนี้ก็จะให้นายกเพิ่นเดียวว่าเดี๋ยวสักหน่อยก่อนหลวงตาสิมานะ เป็นบุญแท้นายกเรืองศักดิ์วงศ์ศรีชาดิตบมือแล้วเนี่ยนะ
สาธุ
ถ้าหลวงตามาบ่ได้ตบมือได้เป็นแต่สาธุอย่างเดียวได้สาธุตบมือหลวงตาหน่อยบ่มีเลย สาธุอย่างเดียวแต่นายกตบมือได้อ่ะเชิญนายกเรืองศักดิ์วงศ์ศรีชาลูกศิษย์ผมนั่นนี่นะ
วงศรี
ลูกศิษย์สอนมากับมือได้นี่นะตั้งแต่อยู่ประถมบุเรียนเก่งคนนี้นะ เรียนเก่งเบิดเรียนน้องเขาสามคนนะเออเก่งเบิด โมเอ็นย่องตัวหน้าได้รับหลักก็ย่องอยู่อ่าเชิญเชิญท่านนายกครับ
อาจารย์ล้อมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น บุคลากรคนสำคัญคนหนึ่งนะครับของอำเภอวังยางเราเนี่ย เคยประประกวดชนะ พิธีกรระดับจังหวัดมาแล้วนะครับนี่
โอ้ สาธุก็
ของเรานี่ถือว่าให้ฉายาท่านว่าเป็นพิธีกรมือหนึ่งของอำเภอวังยางนะครับแล้วก็ เป็นนักข่าวประจำอำเภอด้วยนะครับท่านเป็นคนชอบ โพสต์เฟซบุ๊กอย่างมากเลยนะครับ ครับต้องขออนุญาตเรียนทางท่านชูกันกุลวงศานะครับท่านสส
โอ้จี
นครพนมเขตสี่ท่านมาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนผมอีกนะครับ <laughs> ผมยากนิดนึงนะครับอุ้มลูกเปลี่ยนแม่บ้านแม่บ้านแต่งตัวเปลี่ยนกันกว่าจะออกมาได้ท่านชูกันมาถึงก่อนนะครับ ท่านผู้กำกับสภ.วังยาง เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆประมาทนะครับ เดี๋ยวท่านจะมามาโชว์ตัวนะครับเชิญท่านท่านสสท่าน ผู้กำกับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาง ท่านรอง วิชัยพ่อศรีชานะครับท่านเลขา ลักขพลลิพลนะครับเลขาตึงนะครับ
มาเด้อเอาบุญน้ำกันเด้อครับเด้อ
แล้วก็ท่านปลัดวุฒิชัยแพงจ่อยนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังยาง
อันนี้อยู่อำเภอวังยางครับผมมา มานะครับเด้อ
ทุกหมู่บ้านนะครับท่านกำนัน สุรชาติทุกหมู่บ้านพี่น้อง บ้าน วังยางบ้านยางแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับซึ่งถือว่าวันนี้ เราเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับที่ หลวงตาท่านได้มา เป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะครับ ที่จะ ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับ ในรายละเอียดนะครับมาบอกพี่น้องเราด้วยนะครับว่า ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆสิ่งที่จะพัฒนาในวังยางมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ท่านสสได้พูดเองนะครับทางสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังยางได้อนุมัติจ่ายเงินสะสมนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในจำนวนนั้นก็จะมีการก่อสร้างอาคารตลาดขนาดใหญ่นะครับพาและสมาชิกทุกทั้งหมู่บ้านด้วยครับ
ครับโอ
ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของอำเภอวังยางอีกตัวหนึ่งนะครับคือคือตลาดเป็นแหล่งสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างเศรษฐกิจชุมชนเรานะครับก็ทุกคนมีส่วนร่วมและก็อาคารโดมแห่งนี้นะครับพี่น้องคงจะเห็นนะครับว่ามาจัดกิจกรรมทีไรนะครับ
้
ก็มันคับแคบไม่พอไม่พื้นที่ไม่พอต้องกางเต็นท์ตั้งอะไรแล้วก็แดดอาจจะส่องนะครับ ล่าสุดเหมือนกันครับสภาได้อนุมัติแล้วนะครับ ห้าแสนบาทครับปรับปรุงโดมแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะรองรับกิจกรรมซึ่งเป็นภาพรวมของพี่น้องเรานะครับ ครับก็ถือว่า วันนี้ทุกคนนะครับมาร่วมกันด้วย
มา อะไร
จิตศรัทธาแล้วก็มีความสุขที่จะมาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับมีความชื่นมื่นนะครับ เอ่อ